ไม่ใช้กฎหมายอาญา 112 กลั่นแกล้งใครแต่จะเป็นการดำเนินการตามพยานหลักฐานของกฎหมายพร้อมวิงวอนอย่านำสถาบันมาเคลื่อนไหวให้ประเทศเกิดความเสียหาย พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ใช้กฎหมายอาญาเกี่ยวกับมาตรา 112 กลั่นแกล้งใครแต่จะเน้นติดตามบุคคลที่กระทำผิดมาตรา 112 อย่างไรก็ตามยอมรับนะคะว่าในบางประเทศที่ไม่มีกฎหมายครอบคลุมการกระทำผิดมาตรา 112 ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคของการติดตามตัวพร้อมขอให้ทุกฝ่ายหยุดนำสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องหรือปล่อยข่าวทำให้ประเทศเกิดความเสียหาย
ข่าวลือก็ข่าวลือก็คือข่าวลือ ผมก็ว่าขอร้องว่าอย่าไปทำอย่าคือมีสองอย่างหนึ่งเนี่ยคนหนึ่งอย่าปล่อยข่าวลือ อีกคนหนึ่งก็อย่าไปเชื่อข่าวลือ ก็จบ นะครับ
เราจะดำเนินการกับคนที่พยายามปล่อยข่าวนี้
ก็ต้องพยายามที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ได้ดูได้ตรวจสอบดูนะครับ
มันเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองที่ต้องการจะสะกิดรัฐบาลอะไรจะ
นะ
discredit ไหมคะ
มันต้องเกี่ยวข้องที่จะทำให้รัฐบาลเสียหาย ถ้าไม่เกี่ยวข้องคงไม่ทำใช่ไหมครับ เพราะว่าทางรัฐบาลก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ
สอดคล้องกับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกและเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ระบุว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งเฝ้าระวังและคุมเข้มเว็บไซต์ต่างๆโดยเฉพาะเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาหมิ่นเบื้องสูงโดยมองว่าคนไทยส่วนใหญ่ยังรักและเทิดทูนสถาบันจึงอยากให้ประชาชนช่วยกันดูแลปกป้องพร้อมย้ำว่าการดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
ผมอยากจะเรียนว่า ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ของประเทศครับเรารักเคารพสถาบันกับทุกคนเนี่ยแต่มีคนบางคนนั้นเนี่ยก็ ไม่คิดเหมือนคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่า ไม่นึกถึงว่าชาติบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับก็อยู่ได้ด้วยความสงบนะครับเรามีศูนย์รวมจิตใจ นะครับสถาบันนั้นได้ เสียสละมายาวนานแล้วนะครับทำให้ชาติบ้านเมืองเรามีความร่มเย็นเป็นสุขก็ต้องช่วยเหลือกันก็ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนทั่วไปนะครับที่เรามีจิตใจเดียวกันเนี่ยนะครับในการที่จะต้องช่วยกันดูแลเรื่องเหล่านี้ด้วยจะปล่อยให้เป็นภาระของทาง ราชการอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้ ประชาชนส่วนใหญ่ต้องช่วยกันนะครับ
ก็มีการย้ายเข้าย้ายออก
พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบคดีหมิ่นเบื้องสูงรวมถึงตรวจสอบตามสื่อโซเชียลมีเดียโดยได้รับความร่วมมือจากต่างประเทศเนื่องจากการตรวจสอบแล้วผู้ที่เผยแพร่ข้อความดังกล่าวนะคะอยู่ที่ต่างประเทศถึง 2-3 รายซึ่งยอมรับว่าเป็นเรื่องยากในการติดตามตัวผู้กระทำความผิดประกอบกับกฎหมายข้อตกลงในประเทศนั้นๆไม่ครอบคลุมข้อหานี้จึงทำได้เพียงการประสานงานร่วมกัน เบื้องต้นทางกระทรวง ICT ได้บล็อกช่องทางต่างๆ เพื่อไม่ให้สามารถกระทำผิดได้